สายสปอร์ต E-Class Coupe ห้ามพลาดเลยนะคะ วันนี้ E สามร้อย Coupe เข้าอีกหนึ่งคันค่ะ มาพร้อมกับสีขาวมุกสุดหรูเลยนะคะ เลขไมล์การันตีเลยค่ะว่าน้อยมากๆเพียงแค่ สามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้น คันนี้นะคะ เป็นตัวสุดท้ายก่อนที่เขาจะปรับแรงม้าลงค่ะ ใครที่รักเครื่องยนต์แรงๆแบบนี้ต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ และคันนี้เลยค่ะ จอดอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะ กับ E สามร้อย Coupe AMG นะคะ วันนี้ได้สีขาวมุกมาด้วยค่ะคุณผู้ชม สีขาวมุกเป็นสีขาวเฉดพิเศษเลยนะคะ ปกติถ้าออกรถใหม่ต้องมีการเพิ่มเงินค่ะ ถึงจะได้สีขาวเฉดนี้ และแน่นอนว่า E-Class นะคะเขาเด่นเรื่องความนุ่มนวลในการขับขี่ค่ะ และยิ่งเขาเป็นสไตล์คูเป้แบบนี้นะคะ หลายคนก็ตอบโจทย์ค่ะ ได้ทั้ง E-Class ได้ทั้งความนุ่มนวลแถมได้ดีไซน์สปอร์ตอย่างตัวคูเป้แบบนี้ครบเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG รอบคัน ด้านหน้าลองสังเกตเลยนะคะว่าคันนี้เปลี่ยนไปใหม่หมดเลยค่ะสำหรับรหัส E สามร้อย Coupe ตัวนี้เป็นรหัสแรกเลยนะคะ ที่เปลี่ยนรหัสตัวถังเป็น ดับเบิลยู สองสามแปด โมเดลก็จะมีความสวยมากยิ่งขึ้น ไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นระบบ multibeam ด้วยค่ะ เป็นระบบใหม่ มี daylight อยู่ด้านในถึง สอง เส้นเลยทีเดียวนะคะ เป็นไฟอัจฉริยะตัวล่าสุด และแน่นอนอยู่แล้วว่ากระจังด้านหน้าจะต้องเป็น AMG ค่ะ แถบตรงกลางเป็นแถบสีดำเพิ่มความเด่นให้กับกระจังหน้า และดาว Mercedes-Benz ก็จะเป็นดาว Distronic ด้วยค่ะ มีระบบตัวเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ ถือว่าเพิ่มความปลอดภัยเป็นอย่างมาก กระจังหน้าก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ค่ะ มีช่องดักลมที่เป็นขนาดใหญ่นะคะ พร้อมลิ้นด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมอีกด้วยค่ะ ถัดมาดูล้อเลยดีกว่าค่ะ ล้อลายนี้นะคะ จะเป็นลายดาว ห้า ก้านคู่ ลักษณะตัวสีนะคะ จะเป็นสีโครเมียม ตัดกับตัวสีดำด้านในค่ะ เวลาจอดอยู่ก็จะดูมีมิติมากเลยนะคะ เวลาวิ่งก็ยิ่งสวยสะดุดตาเลยทีเดียวค่ะ พร้อมคาลิปเปอร์เบรกของ Mercedes-Benz นะคะ เป็นเบรกแบบ AMG ขนาดล้ออยู่ที่ สิบเก้า นิ้วค่ะ ใหญ่เต็มซุ้มล้อสวยเหมาะกับตัว E-Class มากเลยทีเดียวนะคะ และคันนี้นะคะ เสริมหล่อเพิ่มเติมมาให้แล้วค่ะ ไม่ต้องไปตกแต่งที่ไหนแล้วนะคะ กลับกระจกมองข้างค่ะ ที่เป็นสีแบบดำเงาเลยนะคะ ตัดกับตัวรถสีขาวยิ่งเท่มากเลยทีเดียวค่ะ รับกับหลังคาด้านบนนะคะ จะเป็นหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ค่ะ เปิดในส่วนของตัวซันรูฟด้านหน้าได้ เป็นโทนสีดำนะคะ ก็คือตัวรถคันนี้จะคุมโทนระหว่างขาวกับดำเป็นเหมือนตัว Black Series เหมือนตัวซุปเปอร์คาร์เลยค่ะ และตัว E-Class นะคะ อย่างที่บอกไว้ E สามร้อย Coupe เป็นกระจก frameless อยู่แล้วค่ะ จุดเด่นที่แตกต่างจากตัว C Coupe นั่นก็คือด้านหลังค่ะ เขาสามารถเปิดได้หมดเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าเป็นแบบ pano กว้างมากเลยค่ะ และยังมีประตูแบบ Keyless Go Package นะคะ เราสามารถเปิดปิดตัวรถได้โดยไม่ต้องใช้กุญแจเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับ e-Coupe นะคะเขาเป็นแบบสองบวกสองที่นั่ง ด้านนอกมีแค่ สอง ประตูเท่านั้นค่ะ ลักษณะตัวรถนะคะเขาก็จะมีความ slope แบบนี้ให้ความสวยมากเลยใช่ไหมคะ แถมดีไซน์ไฟด้านท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่แบบยาวด้วยค่ะ และการเปิดปิดฝากระโปรงนะคะ เราแค่กดลงไปที่สัญลักษณ์ Mercedes-Benz ค่ะ ก็เปิดฝาท้ายได้แล้วนะคะพื้นที่ด้านในนะคะ ก็กว้างขวางมากเลยทีเดียวค่ะ ลึกเข้าไปถึงด้านในเลยนะคะ แถมยังพับเบาะเพิ่มพื้นที่ได้อีกด้วยค่ะ เราสามารถปิดด้วยฝาท้ายไฟฟ้า หรือว่าเราจะใช้เท้าเตะนะคะ ก็สามารถเปิดปิดฝาท้ายอันนี้ได้แล้วค่ะ และจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างของคันนี้เลยนะคะ ไฮไลท์แน่นมากๆเลยค่ะ กับ diffuser ด้านล่างนะคะ ลองสังเกตดูดีๆค่ะว่าจะแตกต่างจากคันอื่นทั่วไปค่ะ จะเป็นแบบสีดำ high gloss เลยทีเดียวนะคะ แถมท่อของเขาค่ะ ก็มีความพิเศษเป็นท่อ เอ เอ็ม จี ดีไซน์ใหม่ค่ะคันนี้เสริมหล่อมาให้แล้วอย่างที่บอกว่าคุ้มค่ามากจริงๆเลยนะคะ และสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบค่ะ ขนาดอยู่ที่ สองพัน ซีซี คันนี้ได้แรงม้าถึง สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้านะคะ ใครที่อยากได้แรงม้าเยอะๆแบบนี้ต้องรุ่นนี้เท่านั้นค่ะ เพราะตัวใหม่เขาลดแรงม้าลงไปเยอะเลยทีเดียวนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจคันนี้ต้องรีบสแกน คิว อาร์ Code มาสอบถามที่ฝ่ายขายได้นะคะ และถ้ายังไม่ถูกใจคันนี้นะคะ สามารถเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่ Catalog Online ของเราค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เค ดอท คอม เรามีรถเบนซ์สวยๆให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันแบบจุใจเลยทีเดียวนะคะ และพามาที่ด้านในเลยนะคะสำหรับ E-Class Coupe ก็เป็นแบบสองบวกสองที่นั่งค่ะ ด้านหน้านั่งได้ fix สองที่นะคะ และด้านหลังก็นั่งได้เพียงแค่ สอง ท่านเท่านั้น แต่ได้ความสปอร์ตแบบสุดๆเลยค่ะ ขอเริ่มไล่ตั้งแต่ออปชันด้านในเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ Wide Screen ค่ะ ที่มีขนาดยาวนะคะ ดีไซน์สวยมากเลยทีเดียวค่ะ เป็นจอแบบ แอล อี ดี เป็นจอสีดิจิตอลด้วยนะคะ เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของคุณลูกค้าได้ค่ะ เราสามารถตั้งค่าตัวรถได้นะคะ ผ่านตัว controller หรือใครถนัดใช้ touchpad นะคะ ก็สามารถ control ได้ค่ะ เราสามารถใช้ฟังก์ชันได้หลายอย่างมากเลยนะคะ ทั้งการดู Navigation เล่น Radio Media ต่างๆนะคะ หรือจะเชื่อมต่อบลูทูธกับ telephone ก็สามารถใช้งานได้ค่ะ และด้านล่างนี้นะคะ ลองสังเกตดูว่ามีไฟ Ambient Light แซมออกมาด้วยค่ะ เพิ่มความหรูหราให้กับห้องผู้โดยสารด้านในมากเลยทีเดียวนะคะ แอร์ก็จะเป็นแบบทรงกลมค่ะ ด้านหน้ามีมาให้ถึง หก ช่องเลยนะคะ จะมากกว่าตัวซีดานที่มีแค่ สี่ ช่องเท่านั้น ด้านหน้าจะสามารถปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้ สอง โซนเลยทีเดียวค่ะ และตัวเบาะของเขานะคะ เป็นไฮไลท์มากๆ เป็นเบาะทรงสปอร์ต bucket seat เลยค่ะ ตัวหนังของเขานะคะจะเป็นหนัง Nappa มีความนุ่มนวลมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีมูลค่าที่แพงมากเลยนะคะ แต่ให้มาในคันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านบนจะเป็นหลังคาแก้วอย่างที่บอกไว้สามารถเปิดซันรูฟแบบนี้ได้ รับลมชิลๆได้เลยค่ะ คอนโซลด้านหน้าเป็นตัวอลูมิเนียมด้วยค่ะ ที่จะมีลวดลายนะคะ พื้นผิวนะคะ เวลาเราสัมผัสให้ความสปอร์ตมากเลยค่ะ และรถรุ่นใหม่นี้นะคะ ตัว Push Start จะอยู่ทางด้านซ้ายแล้วค่ะ คอนโซลตรงกลางเขาก็จะแซมความหรูหรานะคะ เป็นลายไม้สีน้ำตาลเข้มนะคะ มีตัวนาฬิกาของ Mercedes ให้ด้วยค่ะ และในส่วนแดชบอร์ดคนขับนะคะ ก็จะเป็นดิจิตอลแบบใหม่เช่นกันค่ะ เราสามารถเปลี่ยน trim หรือว่าดีไซน์ได้ถึง สาม แบบเลยทีเดียวนะคะ พวงมาลัย เอ เอ็ม จี Multifunction ค่ะ มีตัว Paddle Shift ให้เปลี่ยนเกียร์ได้ เก้า speed เลยนะคะ คันนี้ และยังมีเครื่องเสียง Burmester ด้วยค่ะ แน่นอนว่าเบาะคู่หน้าก็ปรับไฟฟ้าพร้อมบันทึกตำแหน่งที่นั่งได้นะคะ คันนี้นะคะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ด้วยค่ะ เราสามารถดูได้ที่หน้าจอตรงกลางนี้เลยค่ะ ทั้งด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลัง สะดวกสบายกับการถอยจอดมากเลยนะคะ หรือว่าใครไม่สะดวกถอยหลังนะคะ เรามีตัวช่วยจอดอย่างตัว Parking Pilot ให้ด้วยค่ะสำหรับ E-Class นี้นะคะ ขับนิ่มขับสนุกมากเลยทีเดียวค่ะ ลักษณะตัวบอดี้รถนะคะ จะใหญ่กว่า C พอสมควรเลยค่ะทำให้ผู้ขับขี่มีพื้นที่กว้างขวางสบาย และด้านหลังนะคะ สามารถนั่งได้อีก สอง ที่เลยทีเดียวค่ะ เรียกว่าไปกันได้ทั้งครอบครัว เพิ่มความสนุกแล้วก็ความสุนทรีตลอดการเดินทางต้องคันนี้เลยนะคะสำหรับ E สามร้อย Coupe คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาน้อยมากเลยนะคะ เพียงแค่ สามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ กับราคาสุดพิเศษเลยค่ะ เพียงแค่ สามล้านหนึ่งแสนกับอีก เก้าหมื่น บาท รถสวยแบบนี้นะคะ ต้องรีบแล้วค่ะ สวยหรูสปอร์ตเกินห้ามใจแบบนี้เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นแปดพัน ต้องรีบเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะมาที่เบนซ์เคที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ